สวัสดีครับ มองไปกี่ทีเธอชอบส่งยิ้มให้กันตลอด ฮะ เจอกันกี่ทีเธอชอบเรียกฉันคนดีตลอด ยังไงนะครับ ฉันต้องมีสติ
นี้เป็นไงบ้างนุนิว
วันนี้แบบดีใจที่ทุกคนแฟนๆมาหาเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็โอ้ยมารอกันนานพอสมควรเลยก็ขอบคุณที่พี่ๆมารอกันมากๆเลยครับ
อืม
วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงใหม่แล้วก็เต้นก็คือเพลงเอ๊ะ
อืม อ่าฮะ
ร้องแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกครับ
อืม
ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็วันนี้ไม่ได้ร้องแค่เอ๊ะด้วยครับ มีอีกตั้งสามเพลงก็ถือว่าเป็นวัน ดีๆ
เออ
ของผมอีกหนึ่งวันเลยครับ วันที่ดีมากๆเลย
เออรู้สึกไง
สำหรับเพลงนี้ก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ก็ ถามว่าสดใสเหมือนเดิมไหมที่ผ่านมาก็ เอ่อที่ผ่านมาเพลงแรกเป็นหมอนอิงใช่ไหมครับแต่หมอนอิงก็สดใสในระดับหนึ่งนิดนึงครับแต่ว่าเพลงนี้จะสดใสแบบขั้นสุดเลยครับ
อืม
ฮะ
สดใสมากๆใช่ครับ
สวยขั้นสุดเออ
เออวันนี้
เป็นสีชมพูด้วยวันนี้
ใช่ครับธีมน้องเอคือสีชมพูตั้งแต่ชุดแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยครับมีแต่สีพาสเทลซึ่งแบบน่ารักมากๆเลย
เป็นสีโปรดด้วย
ใช่ครับ
วันนี้แฟนๆก็มากันเต็มเลยทั้งแฟนไทยอินเตอร์แล้วยังมีเพื่อนๆดูมันดีแล้วป้ามามาด้วยอ่ะ
ใช่ครับวันนี้มากันเยอะมากๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิก็มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยครับแล้วก็ปามาก็มาด้วยครับปามาไม่ได้บอก
อืม เออ
เหมือน เมื่อเช้าปามาเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อเช้าครับว่าปามาจะมาด้วย
เออ อ่า
ใช่
ปามาไม่ได้บอกก่อนครับเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์ เออ แล้วก็มีเฮียมาให้กำลังใจด้วย
อันนี้เฮียก็
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ
รู้ครับว่าเขาจะมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มานั่งข้างหน้าเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ถ่ายรูปรวมกับ
เออ เออ เออ
เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดีอยู่ข้างหลังแล้วก็ขึ้นเวทีมาตอนแรกไม่มีเฮียครับแต่พอมาข้างหน้าปุ๊บเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเราร้องเพลงก็คือแฟนๆก็คือร้องตามได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไปสองสามวันเองครับแล้วทุกคนร้องได้แล้วทั้งเพลงเลยครับอาจจะเหลือแค่ท่อนแรปบางท่อนที่
เออ เออ
อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ฝึกมาครับ
เออ
ว่าในสองวันนี่ก็คือ
ใช่
เออ
ไม่ถึงสองวันดีเลยล้านวิว
ใช่เธอล้าน กว่าวิวแล้วเออ
อ๋อนานแล้วครับใช่ก็
ไวมาก
ดีใจมากเลยครับที่จริงๆผมก็ เอ่อตื่นเต้นเหมือนกันครับว่า
อืม
อย่างตอนหมอนอิงก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นเอ๊ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าปล่อยไปแล้วทุกคนจะแบบชอบหรือเปล่าครับก็
อืม อ่า
อยากจะขอบคุณพี่แทนด้วยครับแล้วก็พี่ข้าวเฟลโลเฟลโลครับที่ร่วมกันแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมาเบลมากๆเลยครับที่รับเล่น
เออ
เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนี้ครับ
ได้ร่วมงานกับระดับเทพของงานดนตรีอย่างพี่แทนแแล้วก็พี่ข้าวเป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเขาเป็นสุดยอดเลยครับผมอะติดตามเพลงของพี่แทนลิปตาแล้วก็วง Fellow Fellow ด้วยอยู่แล้วครับซึ่งแบบเราได้ร่วมงานกับเขาแล้วแล้วเขาผมรู้สึกว่าพี่แทนน่ะลายเซ็นพี่แทนในการแต่งเพลง
อ่า
คือจำง่ายและติดหูมากๆเลยครับหลายเพลงที่ผมฟังก็คืออยู่ในหัว
อืม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เราได้ให้พี่แทนได้แบบมาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยแล้วมา featuring ด้วยมาแรปด้วย เป็นเกียรติมากๆเลย
แล้วจริงๆเราร่วมแชร์ไอเดียยังไงกับพี่แทนไหมคะทีแรก
อ๋อก็พี่แทนเป็นคนเอ่อบอกผมว่าการเอ่อเวลาที่พี่แทนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนแล้วก็การที่เราจะเป็นศิลปินได้คือไม่ใช่แค่ว่าจะให้เอ่อมีคนมาแต่งเพลงให้เราแล้วเราไปร้องอย่างเงี้ยครับคือเราต้องร่วมกันช่วยกันแชร์
อ่า
อ่า
อืม
แชร์แบบไอเดียอะไรต่างๆซึ่งเพลงนี้ก็พี่แทนก็ให้การบ้านผมมาเหมือนกันครับตอนแรกพี่แทนก็นัดคุยกันต่อหน้าครับเพราะว่าพี่แทนอยากจะเห็นว่าจริงๆ ผมมี character แบบไหนเป็นคนยังไงครับก็เลยนัดนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันถึง concept เพลงด้วยจนได้ออกมาเป็นน้องเอ๊ะครับแล้วก็ให้การบ้านมาผมก็ไป list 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 มาครับแล้วพี่แทนก็เอาสิ่งที่ผม list ไปเขียนในเนื้อเพลงด้วย
เออ
ก็คือเพลงนี้ผมได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงด้วยครับ
เป็นช่วงท่อนไหนไหมคะที่เราแบบว่ายังแบบเป็นเรามากๆเพลงเลย
จริงๆทั้งเพลงเลยครับเพราะว่าผมพี่แทนให้ผม list มาสิบอย่างครับประมาณสิบอย่างว่าการกระทำอะไรของเขาที่ทำให้เราเอ๊ะ
เออ
อ่
เออ
อย่างแบบในเนื้อเพลงก็จะมีชอบมากอดชอบมาชมว่าเราน่ะน่ารักหรือว่ามองไปกี่ทีก็ชอบส่งยิ้มให้กันตลอดอันเนี้ยครับ
า อ่า อันนี้พูดถึงใคร
<laughs> พูดถึงทุกคนเลยครับ
อันนี้พูดถึงใคร
เออทำทำไมถึงต้องเป็นแมวนุนิวอยากรู้แมว
ทำไมต้องเป็นแมวก็ผมอยากแบบอย่างตอนหมอนอิงก็หมอนอิงก็มีแมวใช่ไหมครับแต่เพลงนี้จริงๆพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับตอนแรกมีกระต่ายด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าอยากเป็นแมวอีกครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงแมวด้วยแล้วแบบแฟนๆก็ชอบบอกว่าผมเหมือนแมวก็เลยเป็นแมวให้เลยครับ
เออ อืม อ่า
เอ็ม วี นี้
ในเรื่องในใน เอ็ม วี เนอะน้องแมวของใครอยากคามุใช่ไหมชื่อ
ครับ คือคาหมูครับใช่น้องเป็นแมวดาราครับน้องเป็นเซเลบ
ใช่ไหม ใช่เลย
จริงๆตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะเอาจูไลมาเล่นดีไหมแมวที่ผมเลี้ยงครับแต่ว่าน้องไม่ค่อยได้ถ่ายงานหรือไม่ค่อยได้เจอใครเยอะๆไม่เจอเลยครับกลัวแบบถ้าเอาน้องมาถ่ายแล้วน้องอาจจะตื่นคนหรือว่าทำพี่ๆเสียเวลาครับก็เลยใช้น้องที่
อ่า
professional เลยดีกว่าครับเป็นแมว professional ครับ
อ่ะพูดอ่ะค่ะอันนี้ก่อนหลุดกลับมาทีนึงเนอะเพลงเราขึ้นติดชาร์ตแบบอย่างไวมากเออเป็นไงครับปลื้มแค่ไหน
อืม ใช่
ดีใจมากๆเลยครับแบบผมก็อย่างคืนวันที่ปล่อยเอ๊ะ
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วพอดีคืนนั้นมีงานพอดีครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตามดูอะไรเท่าไหร่ว่าติดชาร์ตถึงไหนแล้วมารู้อีกทีตอนเช้าครับตอนที่ไปเอ่อ
ซ้ำเลยประมาณ
ขอใช้เหงื่อแป๊บนึง
ให้น้องค่ะเมื่อไหร่
ต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับ
spoil แนวเพลงสักนิดหนึ่งได้ไหม
spoil แนวเพลงเหรอครับเป็นเพลงอุ้ยเพลงสดใสเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้สดใสเท่าน้องเอะครับแต่เป็นเพลงที่มัน feeling good มากๆเลย
แต่ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม
อาจจะไม่ได้โอ้ไม่เต้นเท่าเอะแน่นอนครับอาจจะถ้าเต้นก็อาจจะแบบ
เออ เออ
เออพอคิดไม่น่าจะเต้นใช่ไหมอาจจะอาจจะแบบ
นิดนึง อาจจะมีท่านิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงน่ารักครับ
จะบินไป เมื่อไหร่อ่ะบอกได้ไหม
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
บอกไม่ได้แต่ว่าก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวพร้อมครับแล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายด้วยครับเพราะว่าวางแผนไปแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนครับต้นปีหน้าครับ
เออ
อีกจริงๆต้นปีหน้าพูดเหมือนนานแต่ว่ามันจะปีใหม่แล้วครับก็อีกไม่นานแล้วครับ
เออ เรียกว่าแฟนๆก็คือ ได้ฟังเพลงเราต่อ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 กันเลย
ใช่ครับตอนนี้แบบมี plan วางไว้เยอะพอสมควรเลยครับ
ซิงสาม
ซิงเกิลสามก็วาง มีอัดไปบ้างจริงๆซิงเกิลอื่นน่ะก็ plan ไว้แล้วเหมือนกันครับ
เออ
อัดมีอัดไปบ้างแล้วบางเพลงด้วยครับแต่ว่า ก็กำลังดูอยู่ครับว่าซิงเกิลสามจะเอาเป็นแนวเพลงแบบไหนดีเพราะว่ามีเพลงที่แบบ ทาง DMDMUSIC เขาก็จีบพี่พี่ๆที่แบบนักแต่งเพลงมาแต่งให้หลายคนเลยแล้วก็ต้องเลือกครับว่าซิงเกิลสามจะเอาแบบไหนดี
เออ
แล้วอย่างตัวเราเราอยากได้เป็นแบบไหน
ซิงเกิลสามเหรอครับอืม ซิงเกิลแรกฟังสบายซิงเกิลสองน่ารักสดใสซิงเกิลสามก็
เซ็กซี่
ล็อกเหรอ
ล็อกเลย
<laughs> เพลงเราลอเล็ง อาจจะเป็นเซ็กซี่เหรอครับโอ้ย
เอ
เอ้ย
เซ็กซี่
้ย
ยังไม่เซ็กซี่หรอกหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพลงเศร้าอกหักแบบน้ำตาแตกเลยก็ได้นะครับ
เออ
แต่ว่าก็อยากดูนะเซ็กซี่นะ
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยว
อาจจะมีอาจจะมีอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อ่ารอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้นเออ
ครับ
อ่ะอ่ะ ดี เอ็ม ดี Land
อ๋อใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
ดี เอ็ม ดี Land นี่ครับถ้าอยากดูเซ็กซี่ดูใน ดี เอ็ม ดี Land ได้ครับ
เออ
เอาแล้ว
โอ้ย spoil แล้วสิ
เออ
เออ
<laughs> ดี เอ็ม ดี Land
เซ็กซี่เบอร์ไหนเซ็กซี่เบอร์ไหน ดี เอ็ม ดี Land
เซ็ก ก็มีเซ็กซี่อยู่ครับแต่ระดับไหนก็ ก็ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เออเฮียเฮียให้ใช่ไหมเฮีย
อะไรนะครับ
โออพู
เฮีย
เซ็กซี่
ก็ให้แหละครับ
เอ๊ะทำไมดูแบบ
เออ
<laughs> เอ๊ะแต่ ดี เอ็ม Land
เอ๊ะทำไมดูเอ๊ะ
ดี เอ็ม ดี Land มีอะไรให้เอเยอะเลยครับมีอะไรให้แบบมีโชว์ที่ คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นจากผมกับเฮียด้วยครับแล้วก็ ไม่ได้มีแค่แบบผมหรือเฮียหรือว่าผมกับเฮียคู่กันนะก็คือมีผมกับไป collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิด้วยบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่สองคนอาจจะเป็นสามสี่ห้าหกคนเลยครับว่าก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะ
เออ
โชว์มาเป็นรูปแบบไหนครับสำหรับใครที่กดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ สิบสาม มกราคมครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดตอนนี้ยังเหลือบัตรอยู่ครับอยากให้ทุกคนกดไปดูกันจริงๆนะอยากให้ทุกคนไปแบบไปให้กำลังใจเราวันนั้นครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็กดบัตรสตรีมมิ่งก็ได้ครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แค่ไหนคะขอท่าความใหญ่ของเซอร์ไพรส์ ดี เอ็ม ดี Land
โห ใหญ่กว่า backdrop อันนี้เลยครับ ใหญ่กว่าเลยครับ
พลาดไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ครับพลาดไม่ได้เลย
เวทีมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนอะ
อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเอ่อโชว์ที่ Impact ด้วยครับ ใหญ่มากๆเลยครับแบบ ก็ไม่รู้เราไม่เคยไปยืนตรงนั้นด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่าไปยืนที่ Impact แล้วเราจะเป็นยังไงจะรู้สึก
เออ
ยังไงจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับ บางทีอาจจะก็มองได้หลายมุมว่า มีแฟนๆไปหาเยอะก็ตื่นเต้นมากครับ แต่บางทีอาจจะแบบ
อืม
เยอะหรือแฟนๆอยู่ไกลเกินจนแบบอืม
มองไม่เห็น
ก็คงอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าเป็นอย่างแรกครับน่าจะตื่นเต้นมากๆ
อ่า
เออการตักอ่ะ
อ่าเอ๊ะ Survivor
Survivor ครับใช่ตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วด้วยครับ
อ่าฮะ
เปิดกล้องไปบางส่วนแล้วครับ แต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่ครับ ยังบอกอะไรได้ไม่ค่อย ยังบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
ก็คือยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่านุนิวจะเป็นหรือเปล่า
ยังบอกไม่ได้เลยครับ ใช่แต่มีคนเป็นซอมบี้แน่นอนครับอุ๊ย
เออเอา ไอ้คนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แหละ
ก็เป็นซอมไบเวอร์มัน
บอกได้แหละครับ
เออ Survivor ต้อง
ก็ต้องมีคนเป็นซอม
ก็ต้อง
มีนะ
ซอมบี้
มีซอมบี้อยู่แล้วครับใช่
เออ
แต่นุนิวรอดใช่ไหม
แต่ว่าจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะฝากดีไหมคะฝากซิงเกิลฝาก
เออฝากอ่ะ ฝาก
ครับ
ดี เอ็ม ดี Land Survivor
เออฝาก
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงเอ๊ะด้วยนะครับ
ผลงาน
ก็วันนี้เป็นวัน showcase ของเพลงเอ๊ะนะครับ เป็นซิงเกิลสองของนุนิวเลยครับ ก็เป็นเพลงที่ อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเวลาฟังครับ เพราะว่าผมตั้งใจร้องแล้วก็ตั้งใจใส่ความสุขตอนที่ร้องเพลงนี้ลงไปเยอะมากๆเลย ยังไงก็ อยากให้ทุกคนไปเอ๊ะกันทุกวันเลยครับ แล้วก็ รับฟังได้ที่ YouTube DMDMUSIC ครับ แล้วก็หรือว่าทุกคนจะขอไปที่คลื่นวิทยุต่างๆ ก็ได้นะครับ พี่ดีเจ ใจดีเปิดให้แน่นอนครับอยากให้แบบ
กี่ล้านคะ
อะไรนะครับ
เอากี่ล้านดี
กี่ร้านวิวดี
เอาคิดอุ้ยอยากให้ไปถึงแบบหลายๆล้านเลยครับ ใช่ไปอยากให้ไปได้ไกลกว่าหมอนอิงด้วยครับ อยากให้น้องเอไปได้ไกลๆเลยครับ ยังไงก็ฝากเปิดฟังกันบ่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝาก Special Single ด้วยครับ ที่เป็นซิงเกิลพิเศษที่ผมร้องกับพี่พอลคิมครับศิลปินเกาหลีก็เดี๋ยวต้นปีหน้าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ฟังแน่นอนครับ ใช่ครับ แล้วก็ขอฝาก ดี เอ็ม ดี Land ด้วยครับ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของบ้านดูมันดิของผมเลยครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ขึ้นโชว์เยอะมากๆเลยครับ ก็มีโชว์ ที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาหลายโชว์มากๆ ใช่ก็อยากให้ทุกคนกดบัตรไปดูกันนะครับ ก็วันที่ สิบสาม มกรานี้ครับ ที่ Impact เมืองทองธานีครับ แล้วก็
อ่ะต่อแล้ว
อ๋อแล้วก็มี Zomvivor ครับ อย่างสุดท้ายครับ ก็เป็นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่มากๆของบ้านดูมันดิพวกเรานะครับ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ ซึ่งรู้สึกว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีซีรีส์แนวนี้เยอะมากสักเท่าไหร่ครับ ก็เรื่องนี้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับ แล้วก็ได้นักแสดงระดับตำนานมาร่วมแสดงด้วย เปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บางส่วนยังไงก็ฝากรอติดตามภายในปีหน้าแน่นอนครับ
ขอย้อนถามพอเอ่อ
ครับ
special เอ่อซิงเกิลจะมีโอกาสพาเขามาไหม
พาเขามาไม่แน่ใจครับ แต่ว่าถ้าเราไปหาเขาน่าจะมีนะ <laughs> ถ้าเราไปหาเขาที่นู่นน่าจะมี
ลองจีบหน่อย
เออลองจีบลอง
ครับ
ลองจีบ
จีบ
แต่ถ้าพาเขามาแหละครับ เดี๋ยวต้องลองติดต่อดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะพี่พอคิมจะสะดวกไหมครับ
เออ
เพราะว่าคิวงานคิวงานเขาน่าจะแน่นมากๆเลยครับ จริง ๆ หาคิวถ่าย เอ็ม วี นานพอสมควรเหมือนกันครับ กว่าจะแบบคลิกลงตัวกันครับ
เราติดตาม
เราติดตามเลย
งั้นพี่ขอ ท่านิดนึงละกัน
เอ๊ะล่ะครับ
ถ้าเอ๊ะนิดนึง
เตะเต้นเอ๊ะนิดนึงเอา
เต้น
challenge เราอ่ะมันยากไง
เออ
ก็ยาวเหมือนกันนะฉันว่ามันดูให้ยังไงนะ เพื่อว่าเธอได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ อ่าประมาณนี้ครับ
น่ารัก
อีกครึ่งฮุกก็อุ้ย ฝากทำ challenge ด้วยนะครับ สาธุครับร้อยล้านวิว
ร้อยล้านวิวแน่ๆ
สาธุเก้าเก้า